หลุดว่อนเน็ตแชร์รูปเต่งงานไฮโซพ่อหม้าย พร้อมตั้งคำถามสุดงง กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างร้อนเรงเลยล่ะค่ะสำหรับข่าวเมาส์สุดแซ่บนางเอกดังเย่งสามีชาวบ้าน โดยเมื่อช่วงที่ผ่านมานั้นทั้งสองฝ่ายได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งฝ่ายชายนั้นได้ออกมาชี้จงบางช่วงบางตอนว่า จะเบ่งกันดูและลูกและเมื่อเลิกกันแล้วก็ควรที่จะแยกกันอยู่ แต่จะไม่มีการหย่ากัน เพราะไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่เรกงานเต่งก็ไม่มีการจัดขึ้น เป็นเพียงแค่การถ่ายภาพครอบครัวเท่านั้น แต่ล่าสุดกลับมีชาวเน็ตขุดรูปที่มีลักษณะคล้ายกับงานเต่งหรือที่เรียกว่าการผูกข้อไม้ข้อมือ ทั้งนี้จึงเกิดการตั้งคำถามขึ้นว่า ไหนบอกไม่เคยเต่งงานกับอดีตภรรยา แล้วภาพนี้คืออะไร ทั้งนี้ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพนี้อีกด้วย